นะครับ หลังนี้ ความกว้างจะเป็น หก หกเมตรนะครับ นี่กว้างหกเมตร แล้วก็ ลึก เจ็ดเมตรห้าสิบเดี๋ยวผมพาชมด้านหน้าครับ นี่ตอนแรกจะเป็นชานระเบียงโล่งนะครับ ชานระเบียงโล่งแล้วลูกค้าให้เรา ต่อเติม ต่อเติมเป็นกลุ่มเอาเพราะว่าไม้โดนแดดครับหลังนี้ก็ปีกว่าๆแล้วครับ ไปชมครับ อันนี้บันไดจะขึ้นด้านข้างนะครับ แรกจะเป็นสามขั้นครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ สามขั้นแล้วก็ จะเป็นที่พักครับ เป็นชานพักแล้วก็ ต่อไปก็เป็น เจ็ดขั้นนะครับนะครับขึ้นชม นะครับ พอขึ้นมาก็ เนี่ยจะเป็นที่นั่งครับ นี่ลูกค้าก็ปิดไว้เพราะโดนแดดโดนฝนนะครับ นะครับ ชมว่า อันนี้เป็นประตูเลื่อนนะครับ ข้างๆจะเป็นข้าวหลามตัดนะครับ นะครับ ความกว้างของด้านหน้าตัวระเบียงด้านหน้าตัวนี้จะเป็น เมตร ห้าสิบนะครับเมตรห้าสิบคูณสามเมตร นะครับฝานอกจะเป็นตัว หน้าประตูเลื่อนจะเป็นฝาตั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝา ลาดตาม องศาของตัวชั้นระเบียงนะครับ เดี๋ยวผมมาชมครับจะเป็นมุกซ้อนนะครับตัวนี้ ตอนนี้จะเป็นมุกซ้อนครับ มุกซ้อนเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้ครับ มุกซ้อนเป็นจั่วแบบนี้ นะครับ เนี่ยจะเป็นหลังคา ในหลังคาด้านบน ด้านบนแล้วก็มีหลังคาซ้อนอยู่ด้านล่าง ครับ อันนี้ก็ตัวนี้จะเป็นดอกจิกนะครับเดี๋ยวผมพามาชมใกล้ๆครับ หน้าต่างก็จะเป็นบานเลื่อนนะครับข้าวหลามตัดนะครับ แล้วก็ กระจกเป็นพิกุลลายขาว เนี่ยครับเดี๋ยวมาชมครับ เนี่ยครับเนี่ยตัวนี้เป็นมุกซ้อน มุกซ้อนผมก็ทำดอกจิกแบบนี้มา แล้ว พอดี มันโดนแดดลูกค้าสงสารไม้ครับ ก็เลยเนี่ยครับทางระเบียงนะครับนี่ ก็เลยลูกค้าให้ ทำหลังคาคลุมครับเนี่ยครับผมทำต่อ ต่อจากมุกจั่วด้านบนนะครับไม่ได้ทำมุกจั่วด้านล่างครับถ้าจั่วด้านล่างมันก็ จะต่ำหน่อยครับนะครับต่อเดี๋ยวผมมาชม กว้างกันนะครับ นี่ครับ <coughs> ตัวนี้ชานระเบียงด้านหน้าตัวเนี้ยคือเรียกอะไรทะเลสอะครับทะเลส ตอนแรกไม่มีหลังคาคลุมตอนแรกจะเป็นโล่งแบบนี้เลย นี่โล่งแบบนี้เลย โล่งเลยครับ นี่ครับ แล้วก็เพิ่งทำหลังคาคลุมไปเดี๋ยวตัวตัวนี้ผมจะต่อมาอีก ต่อมาให้คลุม บันไดด้วยครับเนี่ยครับ คลุมบันไดครับ ต้องคลุมบันไดเลยจะได้ถนอมเนื้อไม้ ครับ ทะเลสตัวนี้จะกว้าง สี่เมตรนะครับ นี่เลขตรงนี้กว้างสี่เมตร สี่เมตรแล้วก็คูณห้าเมตรห้าสิบ เพราะว่าตัวบ้านมันหกเมตรอันนี้ห้าเมตรห้าสิบ ห้าเมตรห้าสิบแล้วก็อันนี้มานี่อีกเมตรหนึ่งเป็นหกเมตรนะครับ ทางลงบันไดด้านลงลงครับ นะครับพนักพิงเป็นพนักพิงตรงนะครับ นะครับ อันนี้เราบากเสาอันนี้เราบากเสาเข้านี้เรายังไม่ได้โป๊ยังไม่ได้ใส่น็อตนะครับ ตัวนี้ นะครับ นี่ ชมครับ เดี๋ยวผมมาชมผมมาชมกัน นะครับ พอเราต่อนะครับต่อต่อเสาเดิมเสาเดิมมันอยู่ตรงนี้เราโป๊ยังไม่ได้ขัดนะครับ สูงจากที่นั่ง ประมาณ หกสิบเซนนะครับแล้วต่อ ต่อเสา ขึ้นไป เพื่อทำหลังคาคลุมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาสั้นๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมลงคลิปต่อครับ เดี๋ยวคลิปยาวคลิปเต็มอีกรอบนึงครับ ขอบคุณครับ